มาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Island Escape นะครับ อยู่ที่เกาะมะพร้าว อันนี้เป็นห้อง Pool Pavilion ที่เราจองมานะครับ อันนี้เป็นเตียงนอน เป็นอย่างนี้เลย มีที่โหนของเด็กๆด้วย ดูกุ๊กกิ๊กน่ารัก ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สระว่ายน้ำเราสามารถ ลงไปเล่นได้เลย ตรงนี้เป็นวิลล่า มีทั้งหมด สิบ หลัง นะครับ แล้วก็จะ สามารถลงไปที่ห้อง เอ่อ ที่เป็น master เพราะว่าของเราจองเป็น pool pavilion มา อันนี้ก็ลงไปที่สระ น้ำได้เลย ตรงนั้นจะมีน้ำตกด้วย ที่นี่จะใช้ตัว รีโมทคอนโทรล ในการเปิดปิด รางผ้าม่านอันนี้ก็เจ๋งดี เสียดายตรงนี้นิดนึงไม่มีที่วางของ น่าจะมีที่วางของให้หน่อย ส่วนเตียงก็ แข็งไปนิดนึง แต่ก็ยังรับได้อยู่ ตัวทีวีเป็นสมาร์ททีวีก็ สามารถ ต่อลิงก์กับตัวมือถือได้ สามารถดู YouTube ได้ นะครับ ข้างบนก็ ตกแต่งออกมาแบบเรียบๆนะครับ ตามสไตล์เกาะมีพัดลมด้วย ก็เรียบๆง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัว โทรศัพท์ก็กดศูนย์สามารถโทรหาโอเปอเรเตอร์ได้เลย ตรงนี้ก็จะมี เป็นเหมือนแบบโซน kids นะครับของเด็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเอ่อ ตัวผ้าม่าน แล้วก็ตัวไฟ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพัดลมนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว Air Condition นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ชุด คลุมก็ เป็นมะพร้าวตามเกาะนะครับ Island Escape นะครับ ก็จะมีตัว ผ้ามีชุดคลุม มีรองเท้า slipper อันนี้มีไดร์เป่าผมด้วย อันนี้เป็นรายการ เอ่อ สปอร์ตซักรีดอะไรอย่างนี้ มีที่เก็บอย่างอื่น ที่เก็บ ตู้เซฟ มินิบาร์ก็เล็กๆนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ เอ่อ รีสอร์ทที่อยู่ที่เกาะนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบว่า ระบุ เอ่อใส่ตัวฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ อ่าเป็นแอร์ยิงออกมาจากทางฝั่งทางนี้นะครับ ก็กลางวันก็ ค่อนข้าง ไม่ได้ฉ่ำมากเท่าไหร่ แต่ก็เอ่อเย็นอยู่นะครับ กลางคืนก็น่าจะเย็นมากกว่าเดิม แต่ก็มีพัดลมช่วยให้ เอ่อ ไม่ร้อนมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคพอได้อยู่นะครับ ตัวพื้นเป็น อ่า พื้นขัดมันนะครับ เป็น เป็นพื้น พื้นหิน เอ่อ พื้นปูนขัดมันธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นแบบกระเบื้องหรือว่าลามิเนตอะไร ก็เดินก็เย็นๆเท้าดี นะครับ ส่วนห้องน้ำนี่ห้องน้ำก็จะมีตัวเป็น rain shower มีแชมพู conditioner shower gel อันนี้ให้ครบหมด ผ้าอาบ ผ้าเช็ดตัวอาบน้ำ น้ำ โอเค bye bye ครับผม แล้วเดี๋ยว ไปที่พักที่ใหม่เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีที่พักที่ไหน ที่น่าไปบ้างนะครับ ก็อยากให้ ลองกดติดตามแล้วก็กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ